สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love เจ็ดแปดเก้า นะคะ วันนี้หน่อยมีหัวข้อค่ะ หัวข้อในวันนี้เลยก็คือ คุณกำลังถูกจับตามอง จากใครบ้างนะคะ มาดูกันอ่ะขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาเทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ขอให้การอ่านไพ่เป็นไปด้วยความราบรื่นนะคะ น้อมรับแต่พลังงานดีๆไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามนะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กัน อันนี้เป็นช่องที่สองของหน่อยค่ะ ช่องแรกก็ Kulyada Love Tarot นะคะ อันนี้เป็นช่องที่แตกออกมาเพราะว่าหน่อยอยากจะแยกชัดเจนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ความเชื่อความศรัทธาการปฏิบัติธรรมะอะไรพวกเนี้ยนะคะ จะได้ไม่ <laughs> จะได้อยู่คนละหมวดหมู่กันนะคะ มาดูคุณกำลังถูกจับตามอง อืม คุณกำลังถูกจับตามอง ขอดูพลังงานตัวตนของคุณสักสามใบก่อน นะคะ โอ้โห พลังงานตัวตนของคุณ สถานการณ์เหตุการณ์ต่อไป แล้วก็โอ้โห อืม พลังงานตัวตนของคุณ เจ็บปวดเสียใจมาจากอะไรหรือเปล่าเอ่ย กำลังอยู่ในช่วงของการปรับสมดุลชีวิต หรือเปล่าคะนะคะ อาจจะ ปลีกวิเวก นะคะ เหตุผลที่ตอนนี้คุณกลายเป็นคนที่ ยังไม่ให้ความสำคัญ ไม่โฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะคุณอาจจะ เพิ่งผ่านความเจ็บปวดเสียใจมาหรือเปล่าเอ่ย หรือว่ามีบาดแผลอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ หลังจากนี้คือคุณอาจจะต้องได้มีการปรับ balance นะคะ สองเหรียญมันเหมือนกับมันการหาสมดุลน่ะนะคะ แล้วการที่คุณบางคนเจ็บปวดเสียใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ผิดหวังอะไรมาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะเป็นคนที่ อ่าจะกลับเข้ามาอยู่กับตัวเอง ให้เวลากับตัวเองนะคะ ได้เป็นการเหมือนอ่าชะล้างจิตใจหรือว่ารักษาเขาเรียกว่าอะไรนะ รักษาแผลใจเนาะ นะคะ รักษาแผลใจด้วยตัวเองอ่ะ โดยการที่อาจจะหาอะไรทำ หางานหาอะไรทำ หากิจกรรมทำต่างๆมากมายนะคะ หรือว่าเวลาว่างก็อาจจะมีกิจกรรมพิเศษอะไรที่สามารถที่จะอาจจะฝึกสมาธิหรือทำอยู่กับตัวคนเดียวได้อย่างเงี้ยค่ะ ให้เป็นการปรับ balance นะคะ ให้กับชีวิต เพราะบางทีเนี่ยคุณอาจจะผิดหวังเสียใจมา บางคนอาจจะผิดหวังเสียใจมานานแล้วนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเพิ่งผิดหวังเสียใจรักสามเศร้ามานะคะ หรือเจอเรื่องอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจ ไม่เป็นที่น่าพอใจอะไรประมาณเนี้ยนะคะอืม คุณก็เลยอาจจะต้องได้กลับมาอยู่กับตัวเอง หากิจกรรมอะไรทำแทน บางคนก็โฟกัสในเรื่องของการงานการสร้างตัวตนไปนะคะ การสร้างรายได้ หาอะไรทำเพื่อที่จะให้ไม่ไปโฟกัสกับเรื่องที่ อาจจะเคยเสียใจผิดหวังหรือว่านึกถึงทีไรแล้วรู้สึกเสียใจอะไรประมาณนี้นะคะ พลังงานของคุณณเวลาเนี้ย ไพ่ใหญ่เป็นไพ่ The Hermit ค่ะ เป็นคนที่อยู่ในจุดที่ณเวลานี้อะค่ะ ต้องการความสงบนะคะ อืม ต้องการความสงบอาจจะเป็นคน อ่า ปลีกวิเวกนะคะ รักสันโดษ หรือกำลังทุ่มเท คุณอาจจะกำลังทุ่มเทกับการศึกษาเรียนรู้อะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะ ณ เวลานี้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน เออ มันก็ไม่แปลกใจเนาะที่คุณจะกลายเป็นคนที่ตอนนี้คุณกำลังถูกจับตามองจากใคร จากใครหลายคน หรือว่าถูกจับตามองจากใครบางคน เพราะว่าณเวลานี้คุณกลายเป็น The Hermit นะคะ กลายเป็นคนที่อาจจะเก็บตัวนะคะ รักสันโดษ มีโลกส่วนตัว ชอบทำอะไรคนเดียว หรืออาจจะออกห่างจากสังคมที่อาจจะเคย คลุกคลี หรืออาจจะเคยใช้ชีวิต มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยถอยออกมาอย่างเงี้ย มันก็เลยอาจจะทำให้มีการมีคนสอดส่องนะคะ เป็นคุณกำลังเป็นที่จับตามองของใครหลายๆคน อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าคุณเป็นที่จับตามองของใครบ้างนะคะ พลังงานของคุณเหมือนเจ็บแล้วจำอ่ะ บางทีอาจจะเป็นถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ในกลุ่มในก้อนอย่างเงี้ย บางทีอ่ะมันอาจจะเป็นในเรื่องของถ้าเอาสองอันนี้รวมกันมันก็จะเป็นในเรื่องของการเงินคนที่ติดต่อกันนะคะ การทำธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ก็มีความเป็นไปได้ มาดูคุณ กำลังถูกจับตามองนะคะ จากใครบ้าง อืม คนคนนี้หน่อยว่าน่าจะเป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนที่เขาน่าจะมีความรู้สึกดีๆให้คุณแหละ แต่ว่าเป็นในลักษณะเหมือนกับแบบเขาก็ยังไม่ได้คิดที่จะเลือกเรานะ <laughs> เป็นเหมือนเขาก็ดูดูเราอยู่นะคะ มันมีในเรื่องของความรู้สึกเข้ามา แต่ว่าถามว่าเขาจะ เหมือนกับเราเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาอะนะคะ เอ่อ ไม่เชิงเป็นหนึ่งในตัวเลือกต้องบอกว่า เราอาจจะไปถูกจริตถูกตาต้องใจหรือทำให้เขารู้สึกประทับใจอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้เคียงกันได้พบได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะเห็นเราแล้วเขารู้สึกถูกจริตถูกชะตา แต่ถามว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามาหาเราไหม เจ็ดถ้วยน่าจะยังนะคะ เป็นในลักษณะของ อ่า คุณได้รับกำลังได้รับความสนใจใช่ไหมคะ กำลังถูกจับตามองจากใครใช่ไหม คนคนนี้เขาอาจจะเป็นประมาณว่าเห็นเรามีความสามารถ เห็นเราเก่ง เห็นเราดูมีเสน่ห์นะคะ หรือว่าเห็นเราแล้วรู้สึกถูกจริตอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ที่บอกตอนแรกบอกว่าเห็นเราเป็นตัวเลือกเนี่ยความหมายเลยก็คือบางทีอ่ะเขาอาจจะเป็นคนโสดที่ยังไม่ได้พร้อมที่จะปักหลักที่ใครนะคะ เขาก็ดูดู อ่า อ่า ดูไปเรื่อยๆอะค่ะ อืม เขาอาจจะยังไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเลือกเราหรอก แต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีความสนใจในตัวเรา แต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะแบบก้าวเข้ามา ก้าวเข้ามาจีบ ก้าวเข้ามาทำความเข้า อ่า ทำความรู้จักกันอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาดูจาก ดูจากลักษณะแล้ว เราก็เป็นคนเงียบ เป็นคนมีพื้นที่ของตัวเอง ส่วนเขาก็เป็นคนที่ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องทำ เพราะฉะนั้นเราอาจจะไปถูกตาต้องใจเขา แต่ว่ายังไม่ใช่เวลาที่เขาจะ take action อะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม อืม คุณกำลังเป็นที่จับตามองของใคร มีความเป็นไปได้ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นสายฝอก็ได้นะ นะคะ อาจจะผิดหวังเสียใจแล้วอาจจะ อ่า ผิดหวังจากคนในประเทศนะคะ แล้วทีนี้รู้สึกว่าอยากจะลองคุยกับใครที่เป็น อ่า ชาวต่างชาติ ออนไลน์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความเป็นไปได้นะบางทีอะนะคะ เพราะว่า The Hermit จริงๆแล้วอะก็อาจจะกำลังศึกษากำลังเรียนรู้โปรแกรมหรือว่ากำลังศึกษาอะไรอยู่เพื่อให้อยากที่จะให้ตัวเองหลุดพ้นจากความเสียใจความผิดหวังเก่าๆนะคะ ซึ่งก็หน่อยคิดว่าคุณน่าจะอาจจะเป็นที่ต้องตาต้องใจนะคะ หรือว่าพาตัวเองออกไปในพื้นที่ หรือว่าไปในแอป หรือไปใน สังคม community นะคะ ที่จะมีคนในลักษณะประมาณ The Emperor ก็คืออาจจะเป็นชาวต่างชาติ คนที่อยู่ห่างไกลนะคะ คนละประเทศ หรือเป็นคนที่มีอำนาจอย่างเงี้ยนะคะ มีความมั่นคงในตัวเอง เป็นคนที่มีฐานะนะคะ ค่อนข้างมีฐานะดีนะคะ แต่ถ้าเผื่อว่าไม่ใช่การที่คุณไป เข้าเว็บนะคะ ในการที่จะไปพูดคุยเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกับคุณกำลัง คุณกำลังเป็นที่จับตามองจากเจ้านายนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีอำนาจที่เขามีคุณวุฒิวัยวุฒิที่สูงกว่าอย่างเงี้ยนะคะ เขาน่าจะกำลัง ดูคุณอยู่นะคะ บางทีมันอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะกำลังพิจารณานะคะ ในการที่จะอวยยศหรือในการที่จะ อ่า มอบภารกิจอะไรต่างๆ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าหน่อยคิดว่าคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของ การ take action การทำงาน แต่ว่าอาจจะบางคนก็อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็เลยมาโฟกัสในเรื่องของการงานแทน คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานแล้วถูกตาต้องใจเข้าตากรรมการประมาณเนี้ยนะคะ อืม คุณกำลังเป็นที่จับตามองจากใคร โอ้หน่อยดูแล้วพลังงานของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความพราวในตัวเองเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จับตามองคุณเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่อาจจะมี มีจุดยืนที่ค่อนข้างที่จะมีความ perfect อาจจะเป็นคนที่หัวหน้าเราผู้หลักผู้ใหญ่เรานะคะ หรือว่าคนที่เขามี วุฒิภาวะมีฐานะมีความมั่นคง นะคะ มีความนิ่งในตัวเอง โอ้หน่อยดูแล้วดูจากลักษณะของคุณน่าจะเป็นที่ได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นคุณพลังงานเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่ง นะคะทำอะไรได้หลากหลายอย่าง นะคะ บริหารจัดการการทำงานการ take action นี่ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยนะคะ คุณอาจจะไปถูกตาต้องใจหรือว่าทำให้คนที่เขาอยู่รอบข้างอะค่ะ เขาได้เห็นถึงผลงานของคุณน่ะนะคะ ก็อาจจะทำให้เขาเหล่านั้นเนี่ยนะคะ สนใจในตัวคุณนะคะ คุณกำลังถูกจับตามองจากใคร เอ๊ะ มีแต่พลังงานของไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยอะนะคะ อันนี้ก็เก้าเหรียญ อันนี้ก็ราชินีเหรียญค่ะ อืม คุณพ่อคุณแม่อะคุณแม่ก็ได้นะ เป็นเพศหญิง คุณแม่หรือคนที่อาวุโสกว่านะคะ เป็นเพศหญิงอาจจะเป็นครูครูบาอาจารย์ อาจจะเป็นคนที่เขาเมตตากรุณาเราอย่างเงี้ยนะคะ คุณได้รับความ จับจ้องจากคนเหล่านี้ โอ้ดูพลังงานแล้วเหมือนกับคุณเป็นคนที่ น่าจะเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เป็นในเรื่องของการงานก็ไม่เคยบกเคยพร่องนะคะ อาจจะเป็นคนที่พอโฟกัสกับอะไรเนี่ยมันทำออกมาแล้วพอได้เต็มที่กับมันน่ะ มันทำออกมาแล้วผลงานมันค่อนข้างดี ก็เป็นที่นะคะ ถูกตาต้องใจหรือเป็นที่พูดถึงเป็นที่กล่าวขวัญถึงนะคะ อืม อืม ส่วนใหญ่จะเน้นไปในเรื่องของเขาชอบในผลงานของคุณ เขาชอบในการวางตัวของคุณ เขาชอบในการที่คุณเป็นคุณนะคะ อืม อย่างที่หน่อยบอกว่าคุณอาจจะหันเหมาโฟกัสในการที่จะพัฒนาตัวเองทำตัวเองให้ดีขึ้นนะคะทำผลงานนะคะ สิ่งที่รับผิดชอบโครงการต่างๆออกมาให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะทำให้ไปเข้าตากรรมการ เข้าตาเจ้านาย อะไรประมาณนี้ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีความเป็นไปได้เห็นไหม มีแต่ไพ่บุคคล บุคคลที่อยู่ระดับสูงเลยอะหน่อยว่านะอีกไม่นานเนี่ยหน่อยว่านะ คุณกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามา แล้วเป็นสิ่งที่บางทีหน่อยคิดว่าจะเป็นสิ่งที่ หน่อยว่ามันเป็นในเรื่องของได้รับความเมตตาในการที่เหมือนจะมอบอาวุธให้กับคุณน่ะ เหมือนอาจจะบางคนน่ะ อาจจะได้รับการอวยยศ จากอะไรจากผลงานจากสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำมานั่นแหละค่ะ อืม คุณได้รับการจับจ้อง นะคะ คุณได้รับการจับตามองเนี่ยจากใคร ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่เขาเนี่ย เห็นศักยภาพในตัวคุณด้วยนะ แล้วสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะมีผลมาทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่ตอนหลังจากเนี้ย หลังจากที่คนมาพบเห็นคลิปนี้อ่ะ งานคุณจะปังมากขึ้นเลยอ่ะนะคะ คุณจะมีเรื่องให้ต้องได้ตัดสินใจห้อง มีเรื่องที่ทำให้คุณต้องได้ take action อะไรหลายๆอย่างนะคะ ถามว่าคุณความคนที่สนใจมีไหมมี แต่ว่า พลังงานของคุณสำหรับคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะ เหมือนกับสื่อออกไปให้คนอื่นๆได้รับรู้ว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับใคร หรือคุณยังรู้สึกว่าบางคนอาจจะเพิ่งผิดหวังเสียใจมาอยากไม่อยากที่จะเอาใครมาแทนที่คนเก่า คุณอยากที่จะพบเจอใครที่ตอนที่รู้สึกว่าจิตใจพร้อมแล้วนะคะ ถึงจะเปิดใจรับอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นพอคุณโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองทำมันก็เลยทำให้หลังจากนี้อ่ะงานที่คุณทำงานที่คุณวางแผนงานที่คุณเตรียมการหรือว่าได้ทำเอาไว้บ้างแล้วเนี่ยหลังจากนี้ค่ะ มันกำลังจะก่อ นะคะ เกิดดอกออกผล แล้วมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีงานหลั่งไหลเข้ามานะคะ เรื่องงานหลังจากนี้คือจะปังมากๆนะคะ เป็นที่ยอมรับเป็นที่นะคะ เมตตาเอ็นดูนะคะ จากทั้งลูกค้า จากเจ้านาย จากคนรอบข้างนะคะ แล้วก็เสน่ห์ของคุณเนี่ยก็จะดึงดูดเป็นที่สนใจของใครหลายๆคนด้วยนะคะ เพราะว่าคุณจะมีความพราวในตัวเอง เป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องของ เป็นคนที่ทำงานเก่งในเรื่องของงานนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ย แต่ภายในบ้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้หรอก เขาดูแค่ภาพลักษณ์ภายนอกของคุณเนี่ย เขาเห็นถึงศักยภาพของคุณ แล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่น่าสนใจ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม อ่ะทีนี้เดี๋ยวหน่อยขอถามในเรื่องของ อ่ะแล้วมีคนที่แบบสนใจที่จะแบบมีกล้าที่จะ take action เข้ามาในเร็วๆนี้ไหมนะคะ มาดูกัน อืม ถ้าใครที่กำลังคิดอยากที่จะลองศึกษาแล้วเข้าไปที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พาตัวเองเข้าไปใน community ที่แบบนะคะ โลกออนไลน์อย่างเงี้ย บางคนก็อยากจะชอบไปในทางสายฝอเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากที่จะคุยกับชาวต่างชาตินู่นนี่นั่น หน่อยคิดว่าคุณจะได้พบนะ ถ้าคนคนนี้คุณได้พบเนี่ย หน่อยบอกเอาไว้เลยว่าเขาจะเป็นคนที่ใจดีแล้วก็เปย์คุณมากๆนะคะ เพราะว่าเขาคนนี้จะเป็นคนที่ ต้องมั่นใจถึงจะ take action อืม แล้วคนคนนี้เขาก็จะมาเปย์คุณด้วยนะนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แต่หน่อยเห็นเป็นคนที่เปย์ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายมากกว่า <laughs> นะคะ ที่จะเข้ามาเปย์คุณนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ย หน่อยคิดว่าคุณก็อยู่ในจุดที่คุณ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความเสถียรแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาอาจจะใกล้เคียงหรืออาจจะมีมากกว่าคุณก็ได้นะคะ เออ คุณจะได้พบคนที่แบบมีฐานะนะคะ มีหน้าที่การงาน มีความมั่นคงในชีวิต เป็นคนบางคนมีอำนาจ อย่างเงี้ยนะคะ เป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือถ้าเป็นคนไทยก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในชีวิตแล้ว อาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ คนคนนี้ถ้าได้รักใครนี่รักจริง จริงจังนะคะ ชัดเจน แล้วก็บางทีอาจจะแบบเข้ามาในแบบในชีวิตของเราเลยอะ หมายถึงว่าเข้ามา อ่า จัดการ <chuckles> ชีวิตของคุณ เพราะบางทีอะ คุณอาจจะเป็นคนที่พลังงานเป็นสองเหรียญเนาะ คุณอาจจะเป็นคนที่หาเช้ากินค่ำ คุณอาจจะเป็นคนที่มีภาระหน้าที่ แบกภาระหน้าที่มากมายเหลือเกินนะคะ ถ้าเขาได้ ถ้าเป็นคนที่เขาจะเข้ามาหาคุณน่ะ คุณน่ะจะคิดว่าคนคนนั้นต้องรับในสิ่งที่คุณเป็นได้ อืม แล้วคุณก็จะได้พบเจอคนที่จะเข้ามาแล้วเหมือนกับจะมาช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ จะมาเปย์คุณ แล้วก็จะมาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกโชคดีนะคะ รู้สึกว่ากลายเป็นคนที่ได้ ได้ ถ้าได้เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า อ่า ภูมิใจอะ ที่ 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 ที่ได้คุณอะไรประมาณเนี้ย หมายถึงประมาณว่า เขาจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่โชคดีอะนะคะ ที่ได้พบได้เจอคุณ ได้พบได้เจอเขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเปิดใจยาก แต่ถ้าได้เปิดใจรักใคร หรือว่าถ้าได้เปิดใจที่จะตั้งหลักปักฐานกับใครเนี่ย ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ อืม ประมาณนี้ แล้วทีนี้เมื่อกี้หน่อยจะถามเรื่องอะไรนะ อ่ะ อันนี้เราดูพลังงานของคนนั้นแล้ว อ่ะ ขอสถานการณ์นะคะ ว่าสามเดือนหลังจากนี้ดีกว่า สามเดือนหลังจากนี้จะมีคนที่กล้า take action เข้ามาหาคุณไหม เพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บตัวเหลือเกิน หรือว่าโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองกำลังศึกษาเรียนรู้อยู่ หรือว่ากำลังทุ่มเทกับการนะคะ หาเงินนะคะ การ อ่า สร้างตัวตนอยู่ การกำลังหมุนเงินอยู่ กำลังลงทุนนะคะ ในการที่จะทำให้ตัวเองนะคะ เดินหน้าต่อได้ เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะยังไม่อยากที่จะเปิดใจรับใคร แต่เรามาดูกันว่าถ้าคุณเปิดใจรับใครเนี่ย ภายในสามเดือนนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ อืม หน่อยว่าก็จะมีคนเข้ามาสนใจคุณแหละนะคะ <chuckles> แต่ดูแล้วเหมือนคุณจะ ดูแล้วเหมือนคุณก็จะกล้าๆกลัวๆหน่อยอะนะคะ เออ กล้าๆกลัวๆ ด้วยพลังเสน่ห์ของตัวคุณน่ะ หน่อยว่าจะมีคนเข้ามาอยู่แล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่าจากนี้ไปประมาณสามเดือนเนาะที่หน่อยถาม หน่อยดูออกมาเป็นในลักษณะที่คุณก็ยังจะโฟกัสนะคะ ในเรื่องของ อืม ถ้าคุณจะพบเจอใครแล้วคุณจะเปิดใจอะ คนคนนั้นต้องเป็นคนที่กล้าจริงๆที่จะเข้ามานะคะ แล้วต้องใช้ความพยายาม ต้องเห็นคุณเป็นจุดโฟกัส ต้องมีความมุ่งมั่น ต้องมีความชัดเจนในตัวคุณน่ะ เพราะไม่งั้นคุณก็จะไม่ ไม่ ไม่ลองศึกษาเลย เพราะว่าถ้าเข้ามาแล้วดูพลังงานเหมือนเป็นแบบคนที่แบบ เข้ามาลองดูเฉยๆ ไม่ได้คิดที่จะจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะไม่เอาเลย เพราะดูจากพลังงานเรื่องราวแล้วเนี่ย เหมือนกับประมาณว่าคุณยัง ก็ยังกลัวอยู่นะคะ เพราะว่าตัวตนออกมามันเป็นเหมือนกับยัง อาจจะบางคนอาจจะยังมีบาดแผล รอยแผลเป็น บางคนอาจจะยังรู้สึกอยู่ ยังรู้สึกได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เอาเป็นว่ารอดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่หน่อยเชื่อแน่ว่าคนที่จมอยู่กับอดีต แล้วถ้ากล้าที่จะถอยออกมานะคะ แล้วเดินหน้าต่อหาแสงสว่างให้กับตัวเองอะ บางทีคุณอาจจะกลายเป็นคนที่มีทางเลือกตัวเลือกเข้ามามากมาย ให้คุณได้เป็นคนเลือก ให้เป็นคนได้ตัดสินใจ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังอยู่กับ สิ่งที่เป็นความกลัว เป็นความระแวง ไม่กล้าพาตัวเองออกไปไหนอะ เสน่ห์ที่มีในตัวคุณน่ะ มันก็จะ <laughs> ไม่ได้ใช้งานนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าคุณอยากให้มีใครเข้ามาในชีวิต คุณก็ต้องบริหารเสน่ห์ให้กับตัวเองบ้างนะคะ ใช้ความมั่นใจ ใช้ความแบบ energy ของภาวะผู้นำ หรือว่าคนที่กล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดึงดูดให้คนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ เห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วกล้าที่จะแสดงความรู้สึกกับคุณ เพราะว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ลักษณะค่อนข้างดูดุๆหน่อยนะคะ ดูดุ ดู ดู ดูหน้าเนี่ยอาจจะทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามาทั้งๆที่ก็มีเสน่ห์ ทั้งๆที่อาจจะหน้าตาดีผิวพรรณดีบางคนน่ะนะคะ อืม แต่ก็คนอื่นๆเขาก็อาจจะคิดไปว่าคุณอาจจะมีแฟนแล้ว มีครอบครัวแล้ว คุณอาจจะ หรือบางคนก็คิดไปว่า คุณไม่เปิดใจรับใครอะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้เขาไม่กล้าเข้ามา เพราะฉะนั้นคุณจงบริหารเสน่ห์ให้กับตัวเอง พาตัวเองออกมาจากจุดที่เคยอยู่นะคะ ออกมาออกสู่โลกกว้าง แล้วก็ลองเปิดใจนะคะ ลองให้โอกาสตัวเองบ้างก็ได้นะคะ โอเคค่ะทุกคน เอาเป็นว่าไหนก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ น้อมรับพลังงานดีๆไปค่ะทุกคน เดี๋ยวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย